เออเราจะโปะตอนไหนอ่าจริงๆเราก็เคยเป็นหนี้เนาะแล้วก็กู้ผ่อนเป็นเรื่องประจำแล้วก็ทดลองเองด้วยเพราะเราก็ศึกษาเรื่องนี้มานะครับก็สรุปแล้วเนี่ยพอเราทดลองแล้วโปะเอ๊ะลองโปะหลังจากวันคือมันบางทีไม่ทันนะเราก็ลืมผ่านไปสามวันเข้ามาโปะ เอ๊ะมันก็มีดอกเบี้ยชาร์จเหมือนกันนะครับในแอปธนาคาร แล้วก็เลยลองหลายๆรอบไปโปะวันนั้นเลยคือพอตัดบัญชีเสร็จว่าที่เราผ่อนปกติเท่าไหร่แล้วเราก็เติมเงินอ่ะสมมติเดือนนี้เรามีเงินเหลือ สามหมื่น ก็โปะ สามหมื่น อย่างเงี้ยเฮ้ยมันตัดเงินต้นไปเลยดอกเบี้ยไม่มี ก็แสดงว่ามันพิสูจน์แล้วว่า เฮ้ยการที่เราโปะอ่ะวันไหนดีที่สุดคือวันที่มันครบดิวของเรา จากที่ปกติไปแล้วเราก็เติมเข้าไปเลย
แล้วก็ควรโปะไปตั้งแต่ปีแรกๆของการผ่อนเลยใช่ไหม
ไอ้วันแรกที่เราเป็นหนี้อ่ะคือมันหนี้ก้อนใหญ่สุดไงถูกไหมมันถ้าเรามีกำลังโปะในช่วงแรกๆเนี่ยดีเลยเพราะว่าดอกเบี้ยมันคิดรายวันไปแล้วถูกไหมเพราะดอกเบี้ยบ้านจะเป็นลดต้นลดดอกเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งโปะในช่วงแรกๆเยอะยิ่งดีใหญ่เลยจำคำง่ายๆคือ
อืม
เดือนไหนที่เราโปะเดือนถัดไปเงินต้นจะลดลงทันทีก็คิดดอกเบี้ยใหม่
ค่ะ
อ่าเท่านั้นเอง
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ